เป็นเด็กหัวดีต้องรักตัวเอง ขับขี่ปลอดภัย ใส่หมวกกัน แล้ว อ้าว
อืมหน้าเปื่อนเบิดเลย ดีนะที่ยังมีหมวกกันน็อกนี่ อ้าวหนีแล้วบันนี้หนีอีกแล้วบันนี้ไผสิรับผิดชอบหน้าฉัน คุณน้องคะ ก่อนจะขับขี่รถทุกครั้ง อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ด้วยความหวังดีจากพี่หัวดี
ว้าว
เสียเวลาเต้นพี่หมด Music
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงท่องไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อก ก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
เด็กหัวดี เพราะมีพี่หัวดี ด้วยความปรารถนาดีจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย